ก่อนที่จะรับชมคลิปครับ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเราครับ เชิญรับชมได้เลยครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ว่าเราพร้อมนำเสนอเรื่องราวดีๆ ให้กับคุณ
คือว่าวันนี้มันมีไอเดียมานำเสนอให้กัน คือว่าเรา แบบว่ามาอยู่ด้วยกัน อยู่กันไป ไปถึงไหนถึงกัน ปี2 ปี3 ปี4 ปี5 ปี เราจะมีกันอย่างนี้ได้ไหม เป็น10 ปี20 ปีเรื่อยไป ขอให้เธอรับไว้พิจารณา รู้ฉันมีข้อเสียเต็มไปหมด ไม่มีอนาคตแบบสดๆฟ้าก็มาละลานไม่หยุด แต่ฉัน ฉัน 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 ฉันอยากเห็นเธอทุกวันเช้าสายบ่ายค่ำ อยากเห็นเธอตอนแก่จังมันดีที่เราอยู่ด้วยกัน มันดีอย่างกับฝัน มาอยู่ด้วยกันไปจนแก่ ไหม รู้ฉันมีข้อเสียเต็มไปหมด ไม่มีอนาคต
เป็นยังไงบ้างครับ คลิปนี้จากสถานีแบบวุดวุดครับ ถ้าถูกใจ
ไม่
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของเราครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ
เช้าสายบ่ายค่ำ อยากเห็นเธอตอนแก่จังมันดีที่เราอยู่ด้วยกัน มันดีอย่างกับฝัน มาอยู่ด้วยกันไปจนแก่ ไหม